ครับ
เอามีอีกจังเพลงครับ
เขา เลือกเขาสาอ้าย ย่านอ้ายให้คนที่ใส่ อยากลองงู
เดี๋ยวทีมงานเสด็จแบนนะครับพี่น้องมีการมีงานครับว่าจ้างได้เลยครับอันนี้เวทีร่องครับเวทีหลักก็จะเป็นเวทีหนึ่ง
เป็นเวทีที่สวยงามมากตอนนี้นะครับเรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็มีรถแห่รองรับพี่น้องมีงานหน่อยงานใหญ่งานบุญงานบวชขึ้นบ้านไม้ใหญ่บ้านเก่า
นะครับ ครับ สองคัน ครับ
นะครับมันบ่พอใส่อยากจะได้วงใหญ่แล้วเอาวงใหญ่ขึ้นติดเอาเสียให้ไปซอยงานกับเสด็จแบน ผลเจ้าของผลงานเพลงหยังเสด็จแบน
ผัวป้ากะงามโลดจ้า
กำลังดังทั้ง TikTok พี่ชมพู่
กำลังดัง
เช็คเช็ค ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเช็ค sound ก่อนกันแล้วกันจ้า พอมอดเอาไม้อันเอามอนิเตอร์ขึ้นอีกในเด้อน้อยหนึ่ง สุดแล้วแมันบ่
อากาศเป็นใจอีหลีครับพี่น้องครับขอเสียงคนมามวลนะครับ นี่
เกิบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบ่ปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเอ่ยหัวใจน้องวัน หูโตฟังฉันบ่พอ เว้าก็เว้านออายคนผู้หล่อไผเห็น ก็มัก ฟ้าเหตุบาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงวัวเฮ็ดสวนเห็นหัวฝันพอยอ บ่เป็นตาอายคือต่อ บ่อยากพาหักอายลม ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกา เป็นห้องฮักกันไทบ้านก็คงว่าพื้นปองปองว่าน้องบ่ส่ง ผู้สาวงามงามแก้มเกียมปุยลุยมือบ่แปะตอง เป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องอาจจะเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดา คมคม สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยนะคะ สวัสดีออนซอนอีสานด้วยก็แล้วกันค่ะ ป้าช่วยกันมา ย่านอายอายคนสักเมื่อลมสนแนมกาเป็นห้องหากันที่บ้านก็คงว่าพื้นปองปองว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าเขียนมาแล้วได้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่เพราะหากินได้ แต่พักกระเดา คม น้องนี้มีคำหัวใจเลือกเขาสาย น้องบ่สม อาย ดอก
ขอสักเพลง
ได้ค่ะ
เอาเพลงเร็วหรือเพลงช้า
เพลงสาว